สวัสดีครับ วันนี้ผ่านมาเนอะดู มีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ผมทรงนอร์ดิกครับ ตั้งอยู่ในซอยคำเกิ้มนะครับผม อยู่ในเขต ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองของนครพนมเรา เกิดว่ามีใครสนใจ อยากจะเข้ามาดูมาชมนะครับ ก็เข้ามาเลยครับเข้ามาเข้ามาดูได้เลย แต่ตอนนี้บ้านกำลังสร้างนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านจริงๆดีกว่า ส่วนเจ้าของบ้านบอกไว้ว่ามี สแกนลายนิ้วมือด้วยนะ ทันสมัยมากบ้านหลังนี้บอกทันทันสมัยมาก โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับผม นี่ครับบ้านมีที่จอดรถจอดรถได้สองคันครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังกำลังสร้างอยู่ครับผม ส่วนเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามีสแกนลายนิ้วมือมี อของแถมอีกหลายอย่างครับมีพวกเครื่องทำน้ำอุ่นแถมแอร์แถม อะไรอีกหลายๆอย่างครับผม ทรงนอร์ดิก ดูนอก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 บ้านก่อนนะครับ ช่างเขากำลังต่อก่อตั้งไปอีก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถงโล่งนะครับ ช่างเขาปูกระเบื้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เขาตรงนี้เขาจะติดเป็นเป็นบาน บานประตูอัจฉริยะนะครับตรงนี้ เข้าไปข้างในก็จะเป็นแบ่งออกเป็นสองโซนครับโซนหนึ่งเป็นโซนของห้องครัวครับผม แล้วก็ต่อจาก โรงจอดรถครับขึ้นมาห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำครับผม อันนี้ช่างเขากำลังต่อเติมอยู่ครับกำลังทำอยู่เป็น ฝักบัวครับ ฝักบัวครับอันนี้เราจะดูดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าวัน วันที่ทำเสร็จจะได้ลงคลิปที่แบบ เต็มกว่านี้ครับผมอันนี้ขอให้ดู คร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้อีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องนอนครับตรงนี้ สามเมตรครับสามเมตรคูณสี่เมตรครับตัวนี้ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ ช่างก็กำลังติดการติดอะไรอยู่ ส่วนห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนหนึ่ง โอเคครับผม วันนี้เราดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ทำเสร็จเดี๋ยวลงคลิปเต็มๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ